Audio Jungle.
ชีวิตเราเปลี่ยนไปในเชิงบวกนะอย่าไปคิดอะไรที่มันลบเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมีทัศนคติบวกนะครับว่าเราจะอยู่ยังไงกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ บริษัทผมยอดตกไหมดีแคสคิดว่ายอดตกไหม คุณป้ายอดตกไหมครับเอ้ยคุณพี่
ตกค่ะ
ทำไมถึงตกครับ
ที่ร้านทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าเห็นไหมที่ร้านมีคนเข้าไปไหมครับในร้านเรา ไม่มีเลยน้อยลงไปอีกเคยมาสิบคน วันนี้เห็นในเฟซเนาะผมเป็นเอ่อเป็นสมาชิกในเฟซหลายชมรม วันนี้ ชีวิตเราจะเอายังไงดีต่อ เราจะทำอาชีพนี้ต่อไปหรือเราจะกลับบ้านนอกดีเพื่อนๆช่วยตอบพี่ทีซิว่าพี่จะเอายังไง มีการตัดพ้อนะครับเรื่องอารมณ์และความรู้สึกในช่วงโควิด สิบเก้า นี่มีเยอะมากๆเลยนะครับมีเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมองว่าเราเนี่ย เฮ้ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว วันนี้กระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มามอบเครื่องอุ่นใจให้พร้อมกับของในถุงให้พี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้บางพื้นที่ถ้าไม่ใส่หน้ากาก ไม่ให้เข้านะครับ วันนี้ทุกคนน่ารักมากแต่ผมขออนุญาตถอดหน้ากากเนื่องจากว่าเดี๋ยวสอนใส่หน้ากากแล้วสอนไม่สนุกเนาะก็พยายามขออนุญาตถอดหน้ากากอันนี้สำคัญมากนะครับอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆเลยนะครับที่พี่จะต้องมีไว้นะครับแล้วมีความจำเป็นบางทีต้องติดตัวไว้ในร้านให้เยอะหน่อยก็มีเพราะบางทีลูกค้าลืมหยิบมาเป็นไปได้ไหมครับเวลาเข้าเซเว่นต้องใช้ไหมต้องใช้นะไหนใครไม่เข้าเซเว่นเลยครับยกมือ ไม่มีครับ อุ๊ยทำไมพี่เป็นคนเข้าเซเว่นพี่มีเซเว่นเป็นของตัวเองเหรอ โอ้โหสาวออนไลน์ขอให้ได้ทำข้อสอบได้เต็มเลยนะ เป็นสาวออนไลน์แล้วครับทุกอย่างจะกินโค้กขวดนึงก็สั่งออนไลน์เลยเหรอโอ้โหเดินว่ะ สุดยอดเลยอ่ะผมทำไม่เป็นเลยยังทำไม่ได้เลยนะครับยังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไป face shield สำคัญไหมสำคัญมากเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันขนาดรายการต่างๆก็ยังเป็นมีความจำเป็นต้องใช้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วถุง ถุงถุงมือนะครับถุงมืออันนี้ก็มีความจำเป็นนะบางทีเรื่องของความสะอาดต่างๆพวกพี่ต้องมีนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูโปสเตอร์ของเรากันนะครับขออนุญาตขอโปสเตอร์หนึ่งใบครับน้องบอมครับ อ่าสไลด์ที่หนึ่งใช่ไหมอ่าใช่ไหมครับข้างบนเห็นไหมครับร้านมันจะมีร้านแบบแนวคิด เอ บี ซี หมายความว่าร้านเกรดแบบใหญ่หน่อย B ก็กลางๆ C ก็พวกเรานี่แหละ พวกเรามีอะไรบ้างครับ พวกเราก็จะมีช่างแล้วก็มีลูกค้า เรามีแค่นี้เองเก้าอี้สามตัว ถูกต้องป่ะ เรามีช่างแล้วก็มีลูกค้า เพราะเราทำทุกอย่างไหมครับ อยู่ในร้าน ทำทุกอย่าง ทำความสะอาดไหม ทำ ทำความสะอาดห้องน้ำไหม ทำ ดูแลเก้าอี้เตเตียงสระไหม ดูแล ดูแลอุปกรณ์ไหม ดูแล ทำตัดผมเองไหม ทำเอง พี่เก่งมากๆเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ แล้วอยากจะเป็น B ไหมครับ พี่อยากขยับตัวเองเป็น B boy บ้างไหม หรือเป็น A บ้างไหมครับ ไหนใครอยากเป็น A ครับ ยกมือ เอาละครับผมขออนุญาตเดินไปถามเนาะ เป็น A ทำไมถึงอยากเป็น A ครับ ฮะ อยากรวยครับ อยากรวย อยากรวยครับ เล่นเล่นหวยไหมครับ คุณป้าครับ คุณป้ามีความหวังอะไรครับ
อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเล่นมากี่ปีแล้วครับ
เหยียบสามสิบปี
เยี่ยมเหยียบสามสิบปีถูกบ้างไหมครับ
โดนกินตลอด
โดนกินตลอดเลยครับ ทำไมเรายังเล่นอยู่ครับ เพราะเรามีความหวังครับ บวกกับความโลภครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มีพอประมาณก็ใช้ได้แล้วเกิดมันเป็นมนุษย์อะเนาะ มันศีลห้าบางทีแค่ ศีลห้ายังปฏิบัติกันไม่ครบเลย สุราก็ยังเลิกไม่ได้ โควิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็เซเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาครับจาก C ให้ไปเป็น B B ให้เป็น A อ่าครับ ด้านระบบของการทำงานมีไม่กี่เรื่องครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการจัดการ เรื่องที่สองเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าการป้องกันและติดตาม ด้านล่างเลยนะครับ ดูสไลด์สุดท้ายก่อนแล้วครับ ขออนุญาตกลับไปที่สไลด์สุดท้ายก่อนเลยนะอ่าสไลด์สุดท้ายครับอ่าดูอันนี้ก่อนครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากในการบริการของเราอันแรกจุดคัดกรองที่หน้าร้านมีไหมครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่หน้าร้าน มีแอลกอฮอล์ตั้งไว้ไหมครับ มี ไม่โกหกผมนะ ไม่โกหกเก่งมากนะครับ มีเทอร์โมมิเตอร์ไหมครับ มีเยี่ยมมาก มีเจลแอลกอฮอล์ไหมครับ มียี่ห้ออะไรครับ <laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องมายี่ห้อดีแคสไม่มีนะครับดีแคสไม่มียี่ห้อดีแคสมีแต่สีผมนะครับ แล้วก็เครื่องบำรุงเอ่อ setting นัดหมายมีหน้ากากไหมครับ มีทำนัดหมายไหมเนี่ยเก้าอี้มีสามตัวเนี่ย ไหนใครทำยกมือ ไหนใครไม่ทำยกมือ แล้วที่ไม่ยกทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่เอานะทำซะ นิดเดียวเองถึงเราจะมีสองตัวสามตัวเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนโอเคเนาะต้องทำการนัดหมายเนาะทำการนัดหมายเนาะถุงมือ face shield วันนี้ ยู เอ็น ดี พี กับพมแจกหมดเลยแถมมีเครื่องอุ่นใจไว้อบหวีอบกรรไกร อบ อุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญของพี่ทั้งหมดเลยแปรงอะไรต่างๆพี่เอาสามารถไปฆ่าเชื้อได้เลยทำไมเราต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ไว้ในร้านครับเหตุผลคือ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าทำไมความเชื่อมั่นถึงเป็นสิ่งสำคัญครับ
เขาจะได้กลับมาใช้บริการเราอีก
ถูกต้องขอเสียงปรบมือหน่อยเดี๋ยวมารับผมเลยนะยี่สิบบาท จริงๆแล้วทางกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์และความมั่นคงมนุษย์นะครับและท่านดรอิสระนะครับและ ยู เอ็น ดี พี ต้องการให้พวกพี่ที่มีระดับเก้าอี้ หนึ่งถึงสาม โต๊ะวันนี้เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้อยู่ในร้านครับมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนาร้านของตัวเองให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในการมาใช้บริการของเรา วันนี้เดี๋ยวพี่ลงไปใน Facebook เลยนะครับว่าพี่อะถึงพี่จะมีเก้าอี้แค่หนึ่งโต๊ะสองโต๊ะแต่พี่ให้ความสำคัญกับมาตรการของความปลอดภัยโดยอุปกรณ์ต่างๆที่มีมีพร้อมแถมยังมีเครื่องอบเชื้ออบฆ่าเชื้ออยู่ในร้านด้วยพี่สามารถดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้กลับมาใช้บริการได้เท่าเดิมอย่างที่ท่านดรอิสระพูดเมื่อเช้าไม่จำเป็นต้องมากขึ้นครับขอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมขอดูสไลด์ต่อมาครับสไลด์ที่ขึ้นไปครับอ่าคราวนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมของพี่ที่ร้านเรามีไม่เยอะเรามีเตียงสระมีเก้าอี้มีรถเข็นมีโต๊ะตัดผมมีพื้นมีประตูมีกระจกมีห้องน้ำมีขยะทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรมันบ้างครับไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะลูกค้าไม่มีก็นอนดูทีวีไป หัวเราะทำอะไรครับเราต้องทำอะไรครับทำความสะอาดทุกๆกี่ชั่วโมงดี สองชั่วโมงทำแบบไหนครับใช้อะไรทำความสะอาด ใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้เรียบร้อยหรือน้ำก็ได้น้ำอุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำนะครับทำให้เรียบร้อยพวกนี้ต้องทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเพื่อฆ่าเชื้ออะไรครับ ไวรัสชื่อว่า โควิด สิบเก้า งวดนี้อย่าลืมแทงนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โอ้โหเล่นหวยกันทั้งห้องเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะครับขึ้นไปครับสไลด์ต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับอ่ะ สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือพี่อย่าลืมทำการนัดหมายเราต้องทำการนัดหมายเนาะใส่หน้ากากใส่ face shield งดการพูดคุยทำ social distancing แปลว่าอะไรครับ social distancing วันนี้เราทำไหมครับ social distancing ทำเนาะเราก็ห่างพอสมควรแหละเราก็ต้องทำระยะห่างนิดนึงนะครับอย่าใกล้กันมากนะครับใกล้กันมากบางทีก็อาจจะเกิดการแพร่เชื้อระหว่างกันได้นะครับแล้วก็หยุดระบายอากาศทุกสองชั่วโมงเห็นไหมครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นแผ่นนี้ข้อสอบอยู่นี้ทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวพี่ไปทำได้เลย นะครับอ่ะ จบสำหรับอันนี้แต่จะมีสไลด์เพิ่มอยู่สองอันครับขออนุญาตอ่ะ อันนี้สไลด์นี้สำคัญมากเลย ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่บวกบ้างครับยกมือ เอาละเราขออนุญาตเข้าไปถามพี่คนนี้ดีกว่าหล่อๆดีอ่ะ มองโลกในแง่บวกเป็นไงครับ
ก็ทำให้ตัวเราดีขึ้นนะครับทำให้เรามีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น
โอเคทำให้ตัวเราดีขึ้นทำให้เรามีทัศนวิสัยที่ดีขึ้นมันสำคัญกับการใช้ชีวิตและการบริหารร้านอย่างไรครับพี่ครับ ใครตอบถูกผมให้อีกร้อยนะครับ เอาละแหมพอมีเงินเงินเข้ามานี่มันสนุกเนาะ
ทำให้อารมณ์ดีมากขึ้นและสามารถรับมือกับลูกค้าได้
อ่าทำให้อารมณ์เราดีและรับมือกับลูกค้าได้ลูกค้าของเรางี่เง่าไหมครับ งี่เง่าไหมครับ งี่เง่าไม่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าทุกคนพี่ฟังเนาะ เขามีความหลากหลายทางวุฒิภาวะทางอารมณ์ เราเองต้องเข้าใจว่าคนเรามีความแตกต่างกันนะพี่ดูข้อแรกเลยนะฉันเป็นยังไงฉันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ฉันจะเป็นของฉันแบบเนี้ยเธออย่ามายุ่งกับฉันอย่าเป็นแบบนี้นะครับ artist บางทีไม่สามารถหากินได้ครับ artist ก็ต้องเข้าใจตลาดเพราะเราต้องบริการลูกค้าหลายระดับที่มีความแตกต่างทางวุฒิภาวะทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นการเป็น artist ไม่สามารถเอามาใช้ในธุรกิจนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นพี่จะต้องปรับตัวเองนะครับอันที่สองเวลาเครียดเจออะไรซับซ้อนเลิก เจอโควิดมาแล้ววันนี้ กลับไปขายน้ำพริกปลาร้ากับแม่ดีกว่า เบื่อจังเลยชีวิตเรียนมาโอ้โหเรียนออนไลน์เรียนออฟไลน์เรียนกับโรงเรียนคุณอาจารย์คนนั้นอาจารย์ A อาจารย์ B อาจารย์ C อาจารย์ D อาจารย์ E อาจารย์ F พอเจอโควิด หมดกำลังใจ bye bye ทำไมชีวิตการเป็นช่างทำผมมันช่างลำบากแบบนี้ ไหนใครคิดอย่างนี้ครับยกมือ ไม่กล้ายกอายเขา อย่าคิดแบบนี้ครับเราต้องคิดมองไปข้างหน้าโควิด สิบเก้า ต่อไปร้านเราจะเป็นยังไงต่อไปโอ้เราไม่ต้องทำผมอย่างเดียวเลยนี่เดี๋ยวต่อไปนะเราทำน้ำพริกอะไรตะกี้ใครทำอร่อยนะ น้ำพริกภูเขาหมูสับขายหน้าร้านเลยเฮ้ยขายหน้าร้านเลยทำสีผมกับพี่วันนี้เอาน้ำพริกหมูสับไปกินฟรีในกระปุกเลย ทำได้ไหมโปรโมชั่น ทำได้เคยทำไหม work ไหม กลับมาซื้อเยอะไหม เรามีความรู้ขนาดนี้แล้วเราต้องก้าวจากระดับ C เป็นระดับ B ระดับ B ก็เป็นระดับ A เฮ้ยเราต้องเราต้องมีฐานะ รวยเท่าไหร่เรียกว่า สุขครับ รวยเท่าไหร่เรียกว่าสุขครับอาจารย์ครับ
โอ้อาจารย์จะทำ
เจอคำถามนี้ก็ไปอาจารย์งงนะครับ รวยที่เรียกว่าสุขคือรวยมีเงินเก็บเท่าไหร่ครับ
ความพอเหมาะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าแล้วอย่างพี่ล่ะครับอย่างของพี่ล่ะครับที่พี่คิดว่าสุขของพี่ต้องมีเงินเหลือเท่าไหร่ครับ
ก็ เป็นอิสระก็คือ ต่อเดือนหรือว่า
ไม่เป็นไรครับก็ตอบเดือนหรือตอบปีก็ได้ต่อเดือนก็ได้เดี๋ยวผมคูณให้
ต่อเดือนก็ประมาณสี่ห้าหมื่น
อ่าต่อเดือนเหลือ สี่หมื่น นะครับ ปีนึงก็มี สี่แสนแปดหมื่น วงเล็บนะ ไม่มีหนี้แล้วนะ ต้องตอบตัวเองครับว่าเราอ่ะมีความสุขอยู่ตรงไหนนี่คือการคิดบวกนะ เห็นคนข้างบ้านข้างร้านเราเขาขับรถใหม่ บ้านเราขับรถเก่า ต่างกันไหม ต่างกันก็แค่ใหม่กับเก่า แต่ความสุขของเราเก่าเราก็ยังอยู่กับครอบครัวเราหนี้สินเราก็ไม่มีแต่บ้านนั้นน่ะมีรถใหม่โอ้โหต้องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนค่าเช่าผ่อนตอนนี้โควิดทำไมค่าเจ้าของที่ไม่เห็นรถให้เลยอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเงินรัฐบาล ห้าพัน ไม่เห็นเข้าสักจีวุดไว้ใหญ่แล้วบ่นกันเยอะแยะมากมายไปหมดพอเงินเข้าปุ๊บพี่เงียบกริบกันหมดเลยนะ เนี่ยหัวเราะเรื่องจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้อง เขาเรียกว่ามองโลกบวกนะอย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นลบเยอะแยะนะครับฉันไม่ชอบงานท้าทายฉันไม่ฉันคิดว่าไม่เคยมีใครทำกันฉันไม่ทำหรอกอะไรยากๆอย่ามาให้ฉันทำ วันนี้โควิด สิบเก้า ไม่เอาชีวิตฉันเคยอยู่ง่ายๆฉันเคยเป็นแบบนี้ฉันก็จะทำแบบนี้ ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยกับชีวิตของฉันฉันจะทำแบบเดิมๆไปทั้งชีวิตไม่ได้แล้วครับวันนี้ต้องคิดใหม่ผมลูกน้อง หกเจ็ดร้อย คนวันนี้ยังต้องคิดใหม่เลยครับหักเงินเดือนลูกน้องไปแล้ว สองสาม เดือนช่วงโควิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกน้องก้มหน้าอย่างนี้เลยครับ แต่วันนี้ลูกน้องดีขึ้นครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อรักษาลูกน้องของเราไว้ให้ได้นะครับถ้าฉันล้มเหลวฉันทำมันไม่ได้ไม่ฉลาดเพราะฉันไม่เก่ง ไม่จริงเลยนะครับคำพูดนี้ ทุกคนในห้องนี้เป็นคนเก่งครับ เป็นคนเก่งมากด้วยโดยที่พี่ยังไม่รู้ตัวเองว่าพี่มีอะไรอยู่ในตัวเองที่เก่งมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปค้นหาตัวเองให้เจอนะครับว่าเรามีทาเลนต์เรื่องอะไรแล้วออกมาใช้แล้วต้องห้ามยอมแพ้กับอะไรง่ายๆเด็ดขาดเพราะชีวิต ชีวิตคืออะไรครับคุณป้าครับชีวิตคืออะไรครับ
ต้องสู้
แล้วตอนนี้ยังสู้อยู่ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้มากี่ปีแล้วครับ สู้มาทั้งชีวิตแล้วครับ ชีวิตคือต้องสู้นะใครเห็นด้วยครับยกมือ โอเคใครมีความหมายอื่นครับชีวิตคืออะไร อ่ะครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ติ๊กครับ
ชีวิตคือลมหายใจครับ
ชีวิตอันนี้เป็นศิลป์เป็นอาร์ตมากเลยคือชีวิตคือลมหายใจ ร้องเป็นเพลงเนาะ <laughs> ไปตีความหมายกันเอาเองครับผมก็มีความหมายของผมพี่ก็มีความหมายของพี่นะครับอาจารย์ก็มีความหมายของอาจารย์แต่เราใช้ชีวิตของเราให้มีคุณค่าครับแต่ทัศนคติที่เป็นบวกเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด วันนี้ใครในห้องนี้แล้วที่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาในตัวเราครับยกมือ ขอเชิญเลยครับขอเชิญพี่เลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเชิญเลยครับ เชิญมาหน้าเวทีเลยครับ คนที่คิดว่ามีคนที่ศรัทธาเราแล้วเนี่ย อะไรทำให้เขาคิดว่าคนกลุ่มนั้นกำลังศรัทธาเขาอยู่เชิญครับ
อันดับที่หนึ่งคือเปิดใจกว้าง แล้วก็
ครับ
มีเป็นมีน้ำใจเป็นผู้ให้ครับโดยไม่ไม่คิด
ครับ
สิ่งตอบแทนครับ
อือหือโอเคครับเห็นด้วยไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ก็หน่อยครับ ทำมานานยังครับไหนตอนนี้มี เอฟ ซี กี่คนแล้วครับที่เป็น เอฟ ซี ที่ชื่นชมตัวพี่เนี่ย
ประมาณ สามพัน กว่าคนแล้วครับ
หรอเป็นกลุ่มอะไรครับ
เป็น Facebook ครับ แล้วก็ไลน์
ชื่อว่า
กระบบภักดีครับ
อ๋อกันระบบพับดีใครอยู่ใน Facebook ของพี่เขาบ้างครับยกมือครับ
กระบบครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับเอาละครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากมีอะไรจะพูดหน่อยไหมครับ
อาจารย์ครับ ผมตื่นมาตั้งแต่ตีสามหนึ่งกลัวรถติดสองกลัวหลง กลัวไม่ทันเวลา ผมต้องการไอ้ใบที่ไปติดที่ร้านเพราะมันหมด
โอ้ได้เลยครับได้เลยเอาของผมไปเลยก็ได้ครับเนี่ยเอาไปก่อนนะผมมีอยู่ที่บริษัทเยอะเลยครับอาจารย์ครับโอ้โหเป็นค่ามากขอบคุณมากครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าการที่คนคนเราอ่ะจะทำให้คนอื่นศรัทธาตัวเราได้นั้นเราต้องเริ่มจากทัศนคติที่เป็นบวกก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
การให้อ่ะคุณให้ด้วยใจจริงหรือเปล่าหรือคุณให้แล้วคุณต้องการบางอย่างตอบแทนกลับมา เขาสังเกตได้ครับว่าคุณไม่ได้ให้ด้วยหัวใจ อันนี้คุณต้องกลับไปฝึกใหม่นะ ผมดูเป็นแป๊บเดียวผมก็รู้คนนี้มาแบบโอ้แผนเยอะนี่หว่า เอาหัวเราะ <laughs> คนนี้มาแบบเอ้ยคนนี้ดูแล้วโอเคจริงใจ คือคนเรามันมีภาษาอังกฤษอยู่สองคำครับก็คือคุณต้องมีเขาเรียกว่า sympathy กับ empathy เนาะ sympathy แปลว่าเวลาเราเจอคนขอทาน เนาะ หมดเวลานะครับเจอคนขอทาน เรา เราเอาเงินให้คนขอทานแสดงว่าเรารู้จัก เป็นไงครับ sympathize เขาแสดงว่ารู้สึกรู้สึกสงสารเขารู้สึกแบบเอ้ยน่าเห็นใจนะคนนี้เราให้เขาแต่ถ้าภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งคือว่า empathy แปลว่าเราเอาหัวใจของเขาอะมาใส่หัวใจของเราอันนี้ลึกซึ้งกว่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่สามารถสร้างทัศนคติแบบนี้ได้ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับไม่จำเป็นต้องรีบเรามีน้อยช่วยน้อยเรามีพอปานกลางเราช่วยปานกลางเรามีมากเราช่วยมากไม่จำเป็นต้องมีน้อยแล้วไปเตี้ยอุ้มคมช่วยมากเราต้องรู้ตัวเองว่าเราอยู่ในสถานะแบบเก้าอี้สามตัวช่วยร้อยหนึ่งห้าสิบบาทร้อยบาทนั่นก็เป็นน้ำใจที่พี่มีให้แต่พี่ต้องพยายามสอนคนอื่นให้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของพี่ได้พี่ต้องให้ด้วยหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทัศนคติเชิงบวกเป็นเรื่องที่สำคัญมากพี่มีพลังบวกเมื่อไหร่ โลกใบนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแม้แต่น้อยโควิด สิบเก้า เดี๋ยวก็ต้องตายด้วยวัคซีนครับ สุดท้ายเราต้องเชื่อมั่นว่าธุรกิจของเราจะต้องเติบโตต่อไปจากระดับ C ขึ้นมาเป็น B จากระดับ B ขึ้นมาเป็น A จากระดับ A ขึ้นมาเป็น A บวกนั่นคือทุกคนต้องมีความฝันเป็นของตัวเองขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.